จิ้งหรีดร้านจิ้งหรีดบ้านๆเอ้า มีอหย่างก็ตั๊กแตนพร้อมตัวเนี่ย
ตั๊กแตนจะเลี้ยงเองนะครับ
อ๋อ
สดจากฟาร์มเลยจ้ะตั๊กแตน
เมื่อกี้ทอดบ่ทัน
ถอดประทัน
ก็เลยมาอยู่ แต่มีนะครับเนาะ
ซิมเบื้องไหนจ้ะที่นั่น
อ๋อ
เลี้ยงเองสดๆเลย
เลี้ยงเองพร้อม
จ้ะ บ่พอนี่ใส่เนาะ
อันนี้แมงสดิ้ง
รอดักแด้เนาะแป๊บเดียวจ้ะเที่ยวไหนครับสั่งได้จ้า เอาไหนครับ สั่งได้นะครับเอาไหนครับรอดักแด้
สั่งเลยสั่งเลยรอดักแด้ส่วนมากคนกินดักแด้ครับ คุณแม่ก็ทอดอยู่ด้านหลังก็ทอดไม่หยุดเหมือนกัน สองกระทะ ต้องทอดใจเย็นๆนะ เอาใส่ให้ผมก่อนเลยก็ได้ครับผม3 จาน
ได้
จิ้งหรีด
จิ้งหรีดสามเนาะ
เดี๋ยวมันติดซ้ำพอคาว่าง <laughs> จิ้งหรีด3เดี๋ยวรอดักแด้อีก3กันครับ ได้พูดอ่ะ
รอดักแด้
ครับ เดี๋ยวจะเพิ่งถือของตาเดี๋ยวปั้น
แป๊บนึงลูก
ใจเย็นๆ
อ่อนได้ลูก
มาแบบนี้เลย เอ้าบ่ให้เพิ่นก่อนบ่ครับเยอะ
เดี๋ยว
บ่
ลองใส่หนึ่งเอาเลยนะครับ
อ๋อ
เอารวมกัน20
อ๋อเพิ่นเอาจานเดียว
จานเดียวจ้ะ
ครับ นึกว่ามันหลายจาน เดี๋ยวสิหาว่าบ่าวนิพนธ์ลัดคิวอีก <laughs> เพิ่นเอาจานเดียวเพิ่นเอารวม รวมแบบนี้ก็ได้ครับ20 บาทเหมือนกันเหมือนกันนะครับ
อะไรครับ
เอาดู
จ้ะเราตักแต่
แต่
50ครับ
หืม
เที่ยวไหนครับ
เอา อันเนี้ยค่ะ อันเนี้ยค่ะผสมกัน50
ได้
ใส่รวมอะไรเงี้ย
เอาไหนครับเลือกอะไรครับ
สั่งเลยครับ
สามอย่างเลย
อ๋อ ป้าต้องเปิดอีกสาขา2แล้วครับเนี่ย
ร้อนอยู่นะครับ
ร้อน
50ครับ
เอานี่ด้วยครับ
เอาเพิ่มอีก
เอาเพิ่มอีก
เป็น
สักสาม
จากสามเป็น100
เป็น100พอดีอ้าว ดักแด้3 จาน แม่นครับ เพิ่นใส่อิหยังเกาะ ใส่ใบเตย
ใบเตย ใบมะกรูด
ใบเตยกับใบมะกรูด
ใบเตยเราก็ปลูกเองนะครับ
อ๋อ ใบเตยปลูกเองพร้อม เฮ็ดเอง เลี้ยงเอง
เอาอย่างละจาน ใส่รวมหรือแยกครับ
อ๋อ นี่แล้วตั๊กแตนเนี่ย
อันนี้เนาะ กับอันนู้นเนาะ
สามห่อ 50 ค่ะ
เอาสองอย่างนี้ 50 ค่ะ
สองนะครับ
สดิ้ง แมงสดิ้ง
จ้า สดิ้งอยู่ในกระทะ ใกล้แล้วจ้ะ กำลังตัก ใส่รวมนะครับ
จ้า
50 ครับ ช้อนหยิบได้นะครับ เท่าไหร่ครับ
ดักแด้สาม ดักแด้สอง
อันนี้ดักแด้สาม สองชุด ลูกค้าสั่งสองชุด ชุดแรกไปก่อน ดักแด้ ขายดีครับ สุดยอด ปังคัก
ชุดหนึ่ง ดักแด้สอง สดิ้งหนึ่ง
ครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับผม อย่าลืมแวะมาเที่ยวกันได้นะครับ ตลาดนัดคลองถม อำเภอชุมพวงครับ ทุกวันพฤหัสนะครับผม กับร้านจิ้งหรีดบ้านๆ นะครับ เลี้ยงเอง รับจากชาวบ้านด้วยนะครับ มีรับเสริมมาด้วย คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคน สวัสดีครับ